OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Lewandowski ตัวล่าสุดมี booster นะครับผมตัวล่าสุดมี booster แต่ตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวเสื้อสีเทาเวอร์ชันนี้ที่คือ 101 นะครับผม ถ้าไม่ boost เนี่ย สู้สีเทาไม่ได้ว่ะ เพราะว่าเกมรุก จบสกอร์ ลูกโหม่งนะกระโดด stamina ตัวนี้กินนะครับผม แต่ตัวล่าสุดก็จะได้เปิดบอลมาทำไมวะ ได้ความเร็วได้พลังการยิง ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากนะแต่ถ้า boost ปุ๊บ มันจะมี boost ball control boost เลี้ยงบอล boost เลี้ยงบอลกับตัว boost ส่งสั้นบวก3ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นลบก็ยังติดลบอยู่นะ ก็จะเป็นลบ3ตัวนี้ก็จะเป็นบวก4ตัวนี้จะเป็นบวก3ตัวนี้ก็จะเป็นลบ2ก็ยังติดลบอยู่นะเอาจริงเอาจริงๆ สู้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะ รวม boost แล้วนะ รวม boost แล้วเนี่ยผมว่าสู้ตัวเก่าไม่ได้นะตัวเก่าไม่ได้ สู้ตัวเก่าไม่ได้จริงๆนะฮะสู้ตัวเก่าไม่ได้ เพราะว่าจ่ายบอลแต่ไม่ได้เปิดบอลนะ แต่ก็งงๆเอามาทำไมว่าเปิดบอลนะแต่จบสกอร์ก็แพ้แล้วเกมรุกก็แพ้แล้วนะแต่ที่ได้ก็มันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นว่าเอาจริงเวอร์ชันล่าสุดนะไม่ได้โดดเด่นยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นล่ะ ตัวนี้96 96 ถ้าไม่รวม boost โอ้โห ไม่รวม boost ทรงก็ยังดูดีกว่านะ ก็ยังดูดีกว่านะครับผม แต่ถ้าตัวนี้ boost ปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็น-1ที่บวก5บวก4บวก3โอเค เริ่มโอเคขึ้นมาแล้วนะแต่ความคมสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้นะแล้วมันจะได้ความเร็วที่ดีกว่า พลังงานยิงที่ดีกว่า เลี้ยงบอลเหรอผมว่ายังสู้ตัวนี้ไม่ได้ ถึงจะรวม boost เลยนะ ถึงจะรวม boost แล้วเนี่ยผมว่ายังสู้ตัว96ไม่ได้วะตัวล่าสุดมันเป็นยังไงวะเนี่ย มันไป drop จบสกอร์ลงอ่ะ แล้วไปเพิ่มครองบอลอ่ะนะเนี่ยดูดิ ผมว่าไม่ค่อย work จริงไม่ค่อย work แต่มันจะได้ครองบอลที่ดีนะ ที่ดีครองบอลเลี้ยงบอลที่ดี จับสกอร์90ก็ถือว่ายังคมอยู่แหละนะแล้วก็ได้ความเร็ว speed ต้น มันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นทีเด็ดอะไรมากนะจริงนะเลวานเหรอ มันโดน drop ลงไปเยอะเลยว่ะดูดิโอ้โหถ้ามาทรงนี้เหรอ ถ้ามาทรงนี้ก็ต้องยอมอยู่นะ ถ้ามาทรงนี้เทียบกับตัว95ด้วยกันนะ ถ้าเป็นตัว95ด้วยกันถ้ามาแบบเนี้ย แต่ตัวนี้มันก็ได้เกมรุกได้จบสกอร์นะเว้ยนะแต่ถ้าเอา boost มารวมปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นบวก1บวก4บวก5บวก4อยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่ะ นะกองหน้าจะเน้นครองบอลหรือว่าจะเน้นยิงอะ <laughs> ผมว่ามันไม่ตอบโจทย์ป่ะ มันไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะอย่างน้อยถ้าเกมรุกเท่ากันเนี่ย ผมโอเคกับตัวล่าสุดแต่เกมรุกมันก็หายไปเยอะ นะ แต่ตอนนี้ boost ขึ้น100นะ ขึ้น100นะ เอาจริงถ้ายืนกลางรุก ถ้ายืนหน้าต่ำ ก็โอเค เลวาน นะและเป็นตัวที่เล่นยากนะเลวานเอาจริง มันไม่ใช่ตัวที่เล่นง่ายนะเป็นตัวที่เล่นยาก วันนี้เท่ากันเลยว่ะเอาตัวเดียวกันนี่ว่ะ <laughs> ก็ว่าอยู่นะตัว97เนี่ย97มันก็ยังได้เกมรุกได้จบสกอร์ นะฮะ หรือว่าเน้นความหลากหลายวะใช่ไหม ฟีเจอร์เขียวเน้นความหลากหลาย แต่ถ้าหลากหลายจริงนั้นฟีเจอร์เขียวตัวเก่าก็ดีนะเอาจริง ตัวเก่าก็ดีนะเอาง่ายคือยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุด นะครับผม ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุด ถ้าเทียบกับตัว97ที่ไม่ต้อง boost ผมให้ตัว97ธรรมดาโอเคกว่า นะเพราะว่าถ้ามันไม่ติด boost มันก็ลดนะเอาจริงเลวาน ดูดิเสียดายอ่ะ เกมรุกกับจบสกอร์คือลดลงเยอะแล้วไปเพิ่มครองบอลผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่หรือบางคนอาจจะชอบก็ได้อาจจะเล่นง่ายขึ้นก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่อาจจะเล่นง่ายขึ้นพลิกตัวยิงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ความคมก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ก็ต้องลองนะครับผมนะอยู่ที่คนชอบเหรอจริง นะ ตัว98ตัวแพ็คเหรออันนี้น่าจะทิ้งห่าง นะ แต่มันก็ได้ความหลากหลายนะมันได้จ่ายบอลนะ โอเค แต่ส่วนใหญ่คนใช้เลวานเหรอไม่ค่อยมีคนใช้นะ เลวานถ้าจะใช้จริงก็ฟีเจอร์เขียวจริง เลวานถ้าจะใช้จริงก็ฟีเจอร์เขียวตัวไหนก็ได้ที่เป็นฟีเจอร์เขียวผมว่าโอเคมันมีความหลากหลาย นะฮะ โอเค eFootball นะ ส่วนตัวมองว่าตัวเสื้อสีเทาเนี่ย เจียมสุดแล้ว โหดสุดแล้วเอาจริง นะฟีเจอร์เขียวไม่ต้อง boost 97นะครับผมดูเด็ stat โอเคกว่าเยอะนะครับผมดีกว่าทุกทางอ่ะ ดีกว่าทุกทางถึงจะเอาตัวนี้ แบบติด boost มาแล้วก็เถอะก็ยังสู้ตัว97ตัวนี้ไม่ได้ นะครับผม แต่มันก็จะได้เลี้ยงบอลนะ ได้เลี้ยงบอลที่ดีกว่า นะแล้วบวกกับตัวที่ดีกว่า ball control เนี่ยก็สู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีป่ะ โอเค นะถ้าใครจะใช้เลวานผมว่าตัวเก่าโอเคนะตัว97 96ที่เป็นฟีเจอร์เขียวเนี่ย พวกเนี้ยโอเค นะโอเคมันหลากหลายนะมันจ่ายบอลได้ครองบอลดีจบสกอร์ก็ไม่ได้ลด นะจบสกอร์ไม่ลดด้วยดิ นะ93 90ก็ถือว่าไม่ได้ลดนะ แต่ตัวล่าสุดมันลดเยอะเกินไง90เองอะนะครับผมตัวนี้ถ้าติด boost ก็รวม boost สนามก็95ตัวนี้92ก็ถือว่าห่างอยู่นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลังโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ตัวล่าสุดมี boost ก็จริงแต่ มัน boost ไม่ตรงจุดผมว่า boost ไม่ตรงจุดถ้ามัน boost จบสกอร์นะ ผมว่าก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับผมแต่มันไป boost ครองบอล กับส่งสั้นนะก็เลยรู้สึกว่า boost ไม่ตรงจุดนะครับผมถ้าเป็นกองหน้าจริงๆนะถ้าเป็นกองหน้าผมว่า boost จบสกอร์ให้ไปเลยดีกว่า ตรงจุดมากกว่านะครับผม boost จบสกอร์ boost พลังการยิงความโค้งอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมที่ไม่ใช่แบบครองบอลส่งสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าเสียดายนะครับผมก็น่าเสียดายตัวล่าสุดติด boost ก็จริงแต่ก็ค่าพลัง stat รวม boost แล้วก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับผมก็ยังเป็นตัวนี้ที่ผมมองว่าโอเคเพราะว่ามันหลากหลายแล้วก็ยิงคมนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะส่วนตัวล่าสุดก็ผมว่าก็ต้องลองเล่นดูว่า จังหวะพลิกบอลยิงเนี่ยมันทำดีกว่าไหมทำได้ดีกว่าหรือเปล่าเล่นง่ายกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.